ลำนี้ลำต่อไปนะครับคิวกำลังจะออก แล้วก็อีกลำ ลอยลำเข้ามาก่อนนะฮะ ลำที่จะเข้าต่อไปก็ ลอยมาข้างหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวมากลับลำตรงหน้าท่า แล้วก็ลำที่อยู่ใกล้ๆก็ค่อยๆดึงออกนะครับ กว่าๆที่ท่าเรือแหลมฉบังฮะ หลายๆท่าก็มีเรือบรรทุกสินค้าเข้าเทียบแล้วก็ทำงานอยู่นะฮะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นสายการเดินเรือของวันไห่ นะครับ ลำนี้ สายการเดินเรือของเอเวอร์กรีนนะฮะ ลอยเข้ามาแล้ว ในส่วนเรือเล็กๆที่อยู่ข้างๆก็จะเป็นเรือทักนะครับคอยดึง หัวเรือแล้วก็ ท้ายเรืออีกหนึ่งลำนะครับ เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งลำจะมีเรือทักอยู่ สองลำนะครับคอยประกบหัวท้ายอยู่ คันหนึ่งดันหัวแล้วก็คันหนึ่งดึงท้ายไว้นะฮะ ถ้าเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ กว่านี้ก็ใช้เรือทัก3ลำนะครับ นี่ก็ standby คอยดึงออกฮะ เตรียมที่จะกลับลำฮะตรงนี้ เชือกแล้วนะครับปลดเชือกตอนท้ายเรือ เรือทักก็ ของเชือกดึงเชือกลากไว้แล้วนะครับ เตรียมที่จะออก ช่วงเช้าตรู่นะครับเรือมันก็จะเยอะนิดนึงครับ ดึงไป กลางร่องน้ำครับ เสร็จแล้วก็ จะดึงไปกลางร่องน้ำครับ แล้วส่วนที่ลำ อยู่ใกล้ๆตรงนี้ เตรียม กลับลำเรือรอแล้วครับตั้งลำเอาหัวไปยัง ปากอ่าวนะฮะ ท้ายดันนะครับหัวดึง ออกไปแล้วนะครับลำเมื่อกี้ ตรงโน้นนะครับเพิ่งลอยออกไป ส่วนลำนี้ หย่อนเชือกแล้วครับเชือกหัวเรือ ในท่าเตรียมขึ้นแล้ว เก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะครับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ ตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะฮะ สวัสดีครับ